ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้อู่คณิศรออโต้เพ้นท์จะมารีวิวสีน้ำเงินฟ้าแวววาวแพรวพราวค่ะ คันนี้ไม่ได้ทำสีอย่างเดียวนะคะ มีการแปลงหน้า คืออยากจะบอกว่าเขามาไกลมาก จาก All New ปี สิบสอง นะคะ ตอนนี้เลื่อนเลเวลมาเป็นเอ่อ Mu X สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ไฟปี สิบแปด กระจัง อ่า ยี่สิบเอ็ด กันชน ยี่สิบเอ็ด สวยงามมากหล่อลงตัวนะคะ สวยงามสวยงามจริงๆนะคะ
คันนี้เขาเรียกสีอะไรครับ
สีสีน้ำเงินฟ้าแก้วค่ะ น้ำเงินฟ้าแก้วเอ่อคันนี้เอ่อเขาจะมีความโดดเด่นในตัวคือในเรื่องของการการประกายแวววาวค่ะ
อ๋อ
มุกวิบวับนะคะ
ครับผม
สวยงามมากลงตัวค่ะ สวยงามสวยงาม แวววาวเงางามเหมือนเดิมมาเรื่องของความเงางามนะคะ เรื่องของอู่เอ่อเรื่องของความแวววาวเงางามของนี้ ต้องยกให้อู่คณิศรเลยค่ะ
ครับผม
อ่าสวยงามคันนี้แปลงโป่งมาด้วยนะคะ
อ๋อ คันนี้เดิมเป็นเป็นตัวเตี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดิมเป็นตัวตัวอันนี้เขาแปลงโป่งมาด้วยทำให้เอ่อในเรื่องของความโดดเด่นนะคะ ความโดดเด่นของเขาได้อย่างลงตัวค่ะเอ่อใส่ประตูคาร์บอนทำให้เขาเอ่อโฉบเฉี่ยวโดดเด่นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ สวยงามหล่อลงตัวค่ะ
ครับผม คันนี้เดิมทีเป็นตัวเตี้ยตัวโลสุดเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แปลงมาไกลมากครับ
อ๋อค่ะเอ่อลงทะเบียนลูกค้า วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อการลงทะเบียนลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยในเรื่องของการขัดสีฟรีนะคะ ทางอู่คณิศรออโต้เพ้นท์เนี่ยมีโปรโมชั่นขัดสีฟรีให้ลูกค้า สาม ครั้งนะคะ ภายในหนึ่งปี เลือกเข้าได้เลยค่ะว่าจะเอ่อเข้าวันไหนนะคะ
สุดยอดมากครับ
ฝาท้ายคาร์บอนค่ะ เงางามของเขาหล่อลงตัว แอบแอบ
รับรับประกันไหมครับ
รับประกันสีฟรีนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของสีลอก สีพอง สีแตกลายงานที่เกิดจากขั้นตอนการทำงานของของช่างนะคะ
ครับ
เราบริการยินดีเคลมให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเป็นสะเก็ดส่วนมากลูกค้าจะถามว่าสะเก็ดหินนะคะสะเก็ดหินเคลมได้ไหมนะคะ โดยตามธรรมชาติการใช้รถแล้วเนี่ย ทุกๆคันเจอทุกคันค่ะ
ครับผม
หล่อลงตัวช่วยซูม ช่วยซูมมุกแวววาวของเขาให้หน่อยได้ไหมคะ แวววาวสวยงามนะคะ สวยงามมาก หล่อลงตัวหล่อเหมือนเจ้าของรถเลยค่ะ หล่อลงตัวนะคะ ช่วยช่วยซูมสติกเกอร์ให้หน่อยนะคะ คันนี้มาจากวัยรุ่นชลบุรีนะคะ อันนี้เจ้าของรถรีวิวเองด้วยค่ะ อู่เดชาช็อปค่ะ มีอะไรสอบถามบริการได้นะคะ
มี มีลูกค้าถามว่ารับประกันไหมครับ
อ๋อ รับค่ะ ในเรื่องของการประกันนะคะ ใช้การเคลมประกันคู่ประกันภัยได้นะคะ มีการเคลมแจ้งเคลมรอบคันนะคะ แล้วแต่ แต่ละบริษัทในเรื่องของการอนุมัติจัดซ่อมให้เนี่ย ราคาเรื่องของราคาเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ
ส่วนต่างต้องเข้ามาคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ารายละเอียดเนี่ย ขอให้เข้ามาคุยรายละเอียดที่อู่ก่อนได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเดินทางมาอู่บางทีลูกค้าถามว่าอู่อยู่ที่ไหนนะคะเอ่ออู่อยู่ชลบุรีนะคะ อยู่หนองตำลึงนะคะอำเภอพานทองแล้วก็จังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้ามาไม่ถูกนะคะ Google Map สามารถที่จะ search หาใน Google Map ได้พิมพ์อู่คณิศรออโต้เพ้นท์ตามมาละตามมาเลยค่ะ เวลาเขาเจอแสงแดดเจอ
อันนี้ อันนี้เจอแดด
เจอแดดประกายเขาแวววาวมาก ถ้าเขาเจอแสงไฟเขาก็จะประกายเฉกเช่นเดียวกันนะคะ หล่อลงตัว
อันนี้จะเป็นอมฟ้าอมน้ำเงินเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ สวยงามมาก ก็ถ้ายังไงแล้วในเรื่องของการติดตามให้กำลังใจอู่คณิศรออโต้เพ้นท์ก็ฝากรบกวนตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในการทำงานกันด้วยนะคะ
ครับผม
ส่วนวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสีฟ้าน้ำเงินฟ้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ